นอนข้างถนนน่าจะดีกว่า เริ่มต้นวันหยุดที่ไม่ได้ตั้งตัวสักเท่าไหร่ ซึ่งผมก็คิดอยู่อย่างเดียวว่าทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองออกจากที่ทำงานมาให้ได้ โดยที่ไม่ได้คิดและไม่ได้วางแผนอะไรเลย ซึ่งก็เป็นความโชคดีของผมที่เหลือบไปเห็นโพสต์ในกลุ่ม ว่าเขาล้อมหมวกเปิดให้เดินทางขึ้นไปในวันพรุ่งนี้ ซึ่งบางทีก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าจะเอาตัวเองเข้ามาลำบากทำไม คนส่วนใหญ่ก็มักจะหาโรงแรมเพื่อพักผ่อนแล้วค่อยเดินทางเข้ามาตอนเช้า ส่วนผมก็บางทีก็ไม่เข้าใจในมุมมองตัวเองเหมือนกัน แค่มีความคิดว่าอยากไปให้ถึงใกล้ๆที่สุด เพื่อที่พรุ่งนี้เช้าจะได้เดินทางขึ้นไปให้เร็วที่สุด ตอนนี้ก็ได้ที่นอนแล้วนะครับ ก็มานอนในดินตรงนี้นะครับ มากางเปบริเวณริมทะเลเลย ตรงนู้นก็จะเป็นถนนนะ ที่ถนนเลย ก็ขอแค่ให้ได้พักก่อนนะครับ คืนนี้ให้พักก่อน พรุ่งนี้เช้าประมาณ5 โมงก็เริ่มเก็บของแล้วก็เดินทางไปที่เขาล้อมหมวกนะ เจอกันพรุ่งนี้เช้า ตอนนี้เราก็กำลังเก็บของนะ เดี๋ยวก็จะเดินทางเข้าข้างในกัน อันนี้ก็มาแวะหาอะไรกินกันก่อน
จากนั้นนะครับเราก็เดินทางไปต่อนะไปยังเขาล้อมหมวกนะครับซึ่งการที่เราจะไปยังเขาล้อมหมวกได้นะครับเราต้องเดินทางผ่านกองบิน5นะครับซึ่งเป็นความรับผิดชอบของทหารอากาศนะครับเมื่อถึงจุดรายงานตัวนะครับเราก็มีค่ารายงานตัวนะครับ40 บาทนะครับซึ่งบรรยากาศก็คนค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับในวันนี้ประมาณ 200-300 คนเลย ซึ่งการปล่อยนะครับเขาก็จะปล่อยทีละ 50 คนนะครับตามเวลาเลยผมได้เป็นรอบแรกนะครับ
ก็เดินขึ้นมานะ เปิดมาคนแรกเลย วันนี้จะเป็นขั้นบันได ไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้ก็สุดทางของบันไดแล้ว เข้าสู่วงการปีนป่าย ทางก็จะเป็นแบบนี้นะ ขึ้นไปเรื่อย แต่ก็ไม่ได้ยากอะไรมากฮะ พี่ก็ถามเหมือนน้องนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวซีเรียสน้องค่อยๆก้าวทีนี้ไปกันต่อนะ เฮ้ยไปอีกนิดนึงเนาะอีกนิดนึงขบวนมีเซเว่น โอเคตอนนี้ 6:30 ปล่อย 6:15 10 นาที วิ่ง10 15 นาที ก็เหลือ100 เมตรก็ถึงแล้ว ตรงนี้วิวสวยมาก เดิน100 เมตรใช่ไหมข้างบนมีที่ถ่ายเหมือนเดิมใช่ไหม นี่เซเว่น ข้างบนมีเซเว่น ป่า ไป ประมาณ100 เมตร ตรงนี้น่าเป็นจุดที่น่าชันที่สุด ละมั้ง โอเค เรียบร้อย ผ่านมาเรียบร้อย ตอนนี้ก็น่าถึงแล้ว ถึงแล้ว ขอล้อหมวก ตอนนี้ก็ ถึงแล้ว ขอล้อหมวก ขึ้นมาตอน 6:15 ตอนนี้ 6:34 นี่ 35แล้ว
และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการมาถึงเป็นคนแรก ก็คือเราสามารถถ่ายมุมไหนก็ได้ โดยที่ไม่ต้องแย่งกับใคร โดยมุมที่สวยสุดในตรงนี้นะที่ผมคิดไว้นะก็คือมุมที่เราถ่ายไปยังตัวเกาะนะครับ ซึ่งมีแสงอาทิตย์สอดมา สวยมากจริงๆ ซึ่งบรรยากาศด้านบนนี้ในตอนนี้นะก็คือค่อนข้างที่จะเย็นสบายเลยนะครับ แต่ถ้าอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะร้อน แนะนำว่าถ้าหากใครจะมาก็ให้มาช่วงเช้าๆนะครับ จะได้ขึ้นเป็นชุดแรกหรือชุดที่2นะครับ อากาศก็จะไม่ร้อนมากนะครับ
เป็นไงน้องได้ขึ้นมาชมบรรยากาศไหมทุกวัน
และผมก็นั่งชมบรรยากาศแบบนี้ไปสักพักหนึ่งนะครับ จนผมเอาคิดขึ้นว่าผู้คนเริ่มขึ้นมาแล้ว ผมก็ควรจะลงไปเพื่อไปเที่ยวที่อื่นกันต่อ เพราะว่าเวลาในการเที่ยวของผมเนี่ยมันมีน้อยจริงๆแค่วันนี้วันเดียว แล้วก็มีแผนว่าจะเที่ยวในประจวบเก็บให้เยอะที่สุดเลย งั้นก็เดินทางลงกันไปเพื่อไปที่อื่นกันต่อ
ดูครับข้างบนมีเซเว่น สู้ๆครับพี่ข้างบนมีเซเว่น ครับถึง19 นาที เหมือนเราวิ่งเล่น
สวยค่ะ
มัน feel ไหนว่านั่งรอนี่ เหมือนมานั่งดูเลย มานั่งเฝ้า สู้ๆครับพี่ข้างบนมีเซเว่น
มีแท็กซี่ไหม
สู้ๆครับข้างบนมีเซเว่น
ตกนรกนะ
ครับ หายเหนื่อยนะ สู้ๆครับข้างบนมีเซเว่น
ไปจริงนะคะ
มีขายน้ำ
ครับ
เขาต้องลงแบบนี้เหรอคะ
ไม่ มันมีไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ย น่าจะลงทางนี้ ใช่เปล่าวะ
อันนี้คือขึ้นไปถึงลงมาแล้วเหรอคะ
ครับ ครับ <laughs> ไปถ่ายภาพสักพักเลยครับ สู้ๆครับข้างบนมีเซเว่น ระวังครับ สู้ๆครับข้างบนมีเซเว่น
กระดิ่งไง ลงมาแล้วเหรอ
ครับ
ลงแล้วเหรอ
ครับ
เฮ้ยน้องอย่าเพิ่งลงถ่ายรูปให้พี่ก่อน
ได้แล้ว
น้องมีเวลาเหลือ
เดี๋ยวนะครับ1 2 3อีกรูปนะครับ
ลงไปตรงนั้นไหม
ได้ครับ
อ๋อน้องลงมาด้วยเหรอสุดยอดให้พี่ลงมาอีกเหรอ ฮะ
ได้ครับ ขออนุญาตครับ1 2 3อีกรูปนะครับ1 2 3ครับ ครับ สู้ๆครับข้างบนมีเซเว่น สู้ๆครับข้างบนมีเซเว่น ครับ ข้างบนมีเซเว่นครับ ครับ ถึงแล้วครับ
พี่ส่งรูปมาให้หนูเลยหนูได้ลงพร้อมพี่ พี่ AirDrop ปะพี่มี AirDrop พี่ส่งตรงนี้เลย
ตัดต่อรูปได้ เนี่ยหนูลงเลย
แป๊บเดียวนิดเดียวเองอีกนิดเดียว
นี่มันเพิ่งยอสามนี่เพิ่งสามเองนะ
ซื้อตั๋ว
หกค่ะ พี่โกหก
นิดเดียว
พี่โกหกค่ะเขาบอกว่ามี8นี่เพิ่งถึง3
นิดเดียวเลยพอขึ้นปุ๊บ1 2 3 4 5ติดกันเลย มันติดกันเลย
เชื่อใจพี่เขาหรอ
พอขึ้นไปนี้มัน4ใช่ไหม4 5 6มันติดกันเลย
แต่ว่าทางไปดี
สู้ๆครับข้างบนมีเซเว่น
ขึ้นลงใช้ทางเดียวกันเลย
ครับ มันมีจุดหนึ่งสองทางก็งงๆเหมือนกัน <laughs> ต่อไปมาก็ทางเดียวกัน สู้ๆครับข้างบนมีเซเว่น
เอาจริงดิ
ถึงแล้วเหรอน้องถึงแล้วเหรอ
ครับถึงแล้ว
อีกนานไหมเนี่ยกว่าจะถึงเนี่ย
ลงทางนี้เหรอ
เห็นมันมีแค่ทางนี้ครับที่ทางลง
เอาจริงเหรอ
ที่เหลือเป็นหน้าผาหมดเลย
เอาจริงดิ
น้อง
ครับ
อีกนานไหม
เอาความจริงหรือว่า
ความจริง นานเหมือนกันนะแล้วน้องมาตีอะไรเนี่ย
ผมมา6 โมงครับ
พี่ก็มา6 โมงทำไมพี่เพิ่งได้แค่นี้ น้องก็บอกมีเซเว่นบนนั้นแล้ว
แต่มีเซเว่นครับแต่พกไปเองครับ
เซเว่นเองใช่ไหม เอาหนูลงกันเหรอ
เนี่ยครับ
ทำไมลง ถึงแล้วเหรอคะ
ครับถึงแล้วครับ ไม่ใกล้ๆเท่าไหร่
ปลอบใจใช่ไหมไม่ไกลเท่าไหร่
ไม่ถึงสักที
สู้ๆครับข้างบนมีเซเว่น
สุดทางแล้วพี่
ครับ สู้ๆครับข้างบนมีเซเว่น ข้างบนมีเซเว่นครับสู้ๆ ตรงนี้ครับที่ราบ ที่เหลือเป็น ระยะทางแมวหมดเลย อีกนิดเดียว สู้ๆครับสู้ๆครับข้างบนมีเซเว่น
อ๋อมีเซเว่นด้วยเหรอ
ครับ สู้ๆครับข้างบนมีเซเว่น ครับ นิดเดียวครับเลยตรงนี้ไปก็ถึงแล้ว ครับสู้ๆครับข้างบนมีเซเว่นครับ มีเซเว่นครับแต่ต้องพกไปเอง สู้ๆครับข้างบนมีเซเว่น
อันนี้เรียบร้อยแล้วเหรอคะ
ครับ
โอ้รอบแรก
สู้ๆครับข้างบนมีเซเว่น
กินสลัฟฟี่กัน
สู้ๆครับข้างบนมีเซเว่น
เจอมาเยอะ
อย่างนี้ครับ ตอนนี้ก็ลงมาถึงข้างล่างแล้ว สู้ๆครับข้างบนมีเซเว่น อ๋อลงจากเขาล้อมหมวกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปทางเที่ยวที่อื่นต่อ
จากนั้นผมก็เดินทางไปกันต่อนะไปยังถ้ำพญานครนะซึ่งห่างจากที่เขาล้อมหมวกนะประมาณ 50 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งผมก็รีบหาอะไรกินแล้วก็เดินทางไปเลยนะครับ
ตอนนี้ก็เดินขึ้นมาแล้วนะครับ จะมีค่าจอดรถของมอเตอร์ไซค์10 บาท แล้วก็ ค่าอุทยาน 40 บาทนะครับ หรือมองที่ปั๊มตาให้อุทยานเดี๋ยวค่อยลงไปอีกรอบนึง ตอนนี้เส้นทางนะก็จะเป็น เส้นทางประมาณนี้ไปเลยครับ เดินขึ้นไปเลย 450 เมตร ขึ้นมา 50 เมตรตรงนี้ ครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีกิจกรรมอะไรนะ ก็ คนค่อนข้างที่จะ เยอะเลย
ทางนะครับไปยังถ้ำพญานครนะครับก็ต้องผ่านภูเขานะครับทั้งหมด 2 ลูกนะครับซึ่งลูกที่ผมกำลังเดินอยู่นะเป็นลูกแรกนะครับซึ่งจะมีความชันนะครับในช่วงแรกนะครับแล้วช่วงหลังก็ค่อนข้างจะเดินสบายเลย แต่สภาพอากาศนะครับค่อนข้างที่จะร้อนเลยแนะนำว่าให้พกน้ำดื่มนะครับหรือว่าเป็นอุปกรณ์กันแดดมาด้วยนะครับเพราะอากาศร้อนอบอ้าวมากจริงๆ แต่หากว่าใครนะครับไม่อยากเดินขึ้นภูเขาลูกแรกนะครับก็สามารถนั่งเรือข้ามไปได้นะครับไปยังจุดที่ขึ้นจุดที่2นะครับก็จะขึ้นเขาแค่ลูกเดียวไปยังถ้ำพญานครนะครับ
คนนะ เดินแป๊บนึงนะเหลืออีก 250 เมตร นะครับก็จะถึง ถือว่าเป็นเส้นทางที่ ไม่ได้ลำบากอะไรมาก ก็เดินเรื่อยๆนะขึ้นมาเรื่อยๆ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวเขาเทียนมันหน้าตาคุ้นๆ
โคตรไว โอ้โห ติดใจทำเพื่ออะไรอ่ะ
โอเคเดินมาถึงแล้วก็รอกันด้วยนะ
นี่ขนาด
เอาที่จริงมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่ผมมาเจออาร์มที่นี่เพราะจริงผมนัดกับอาร์มว่าจะมาเที่ยวที่นี่แต่ผมก็อยากไปที่เขาล้อมหมวกก่อนก็เลยแวะไปที่เขาล้อมหมวกก่อนและนี่คือเหตุผลที่ทำไมผมถึงรีบลงจากเขาล้อมหมวก
ตอนนี้ก็ถึงเวรชายหาด
ถึงได้ครึ่งทางแล้วครับตอนนี้
นี่เดินต่อ ขอล้อมไอเขา พญาอยู่ตรงไหนอยู่นู่นลูกนู่น
เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาจะเป็นเขาลูกนั้นอีกลูกนึง
อ๋อ ก็เดินเรื่อยๆก่อน ข้างบนมีเซเว่นไหมครับ
มีค่ะ
มีครับ
สตาร์บัคด้วย
สตาร์บัคด้วยครับ
ใช่ ออเดอร์ได้เลยนะ
ออเดอร์เลยครับ มีโต๊ะเรียบร้อยไหมข้างบน
มีค่ะนี่มันมีข้างแว่นอยู่ตรงนี้
อ๋อครับ
นี่ก็จะไต่อยู่เนี่ย
อ๋อ
มันจะมีอยู่ฝูงนึง
ครับ
มีสเปรย์กันยุงกันไหม
ไม่มี
หนูเอาไหมเอาดึงไปก่อน
ขอบคุณค่ะ
เยอะมากยุงระวังนะ
ขอบคุณครับ อามข้างบนมีเซเว่นด้วย
ตามมาเป็นฝูงเลยค่ะจากทางลง
ใช่ ฉีดเยอะๆลูกมันไม่ฟังหรอกฝนตก
เมื่อเดินทางมาถึงลูกที่2นะครับซึ่งลูกนี้ก็เป็นลูกที่ขึ้นไปยังถ้ำพญานครนะครับเราก็ได้พบเจอเจ้าถิ่นนะครับก็คือลิงแว่นนะครับ ซึ่งพวกมันก็โหนไปมาเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าโชคดีนะที่ได้เห็นมัน ซึ่งบรรยากาศนะครับในช่วงของภูเขาลูกที่2นะครับก็ค่อนข้างที่จะชันเลยแต่ข้อดีก็คือมีขั้นบันไดไปตลอดนะครับ ซึ่งเว้นจุดนี้นะค่อนข้างที่อับลมนะในช่วงที่ผมไปนะค่อนข้างอากาศอบอ้าวเลยแต่โชคดีที่มีจุดพักให้หลายจุดนะครับแต่ก็ช่วยอะไรได้ไม่มากหรอก
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับถ้ำพญานคร นี่
ซึ่งเมื่อเราเดินเข้าไปในถ้ำนะเราก็จะเห็นน้ำตกแห้งนะครับซึ่งมันก็แห้งสมชื่อนั่นแหละ ซึ่งอีกจุดนึงนะครับที่คนชอบมาถ่ายภาพกันก็คือจะเป็นช่องด้านบนนะครับที่มีแสงส่องมาก็บอกเลยว่าภาพสวยงามมากแต่เขาบอกว่าช่วงฤดูหนาวนะจะมีแสงที่สวยกว่านี้เลย ส่วนผมก็ไม่มีเวลามาถ่ายนะเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะจริงๆผมเลยไม่อยากรอต่อคิวก็เลยเดินเข้าไปยังถ้ำพญานครเลย
เดินเข้าไปที่บริเวณตำหนักมา
ซึ่งสถานที่อย่างนี้ไม่ว่าจะถ่ายมุมไหนก็สวยมากนะครับ แต่ว่ามุมก็คือคนค่อนข้างเยอะนะ เราต้องหาจังหวะในการถ่ายให้ดี ซึ่งการถ่ายแต่ที่นี้บอกเลยว่าแสงโอเคมากเลยในช่วงตอน 10 โมงถึง 11 โมงนะครับ แสงจะส่องมาพอดีนะครับ แต่ช่วงตอนบ่ายเนี่ยเห็นเขาบอกว่าแสงจะไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นแบบไหน
เดี๋ยวเราก็จะลงไปด้านล่างก่อนนะครับ
จากนั้นนะผมก็แยกกับอาร์มนะครับเพื่อไปยังขึ้นภูเขาอีกลูกหนึ่งก็คือจุดชมวิวเขาแดงนะครับ ซึ่งเป็นภูเขานะครับที่อยู่ในพื้นที่ของเขตอุทยานแห่งชาติ 300 ยอดนะครับ
ตอนนี้ก็มาต่อกันที่ภูเขาลูกที่3ของเรานะครับ นี่ก็เป็นเขาแดงนะครับไปที่จุดชมวิวเขาแดงนะครับ ก็ตั๋ว จากที่ถ้ำพญานครมาใช้ที่นี่ได้ นะครับ เขาบอกว่าจะมีป้ายระยะเป็นระยะระยะนะครับ เดินขึ้นไปประมาณ1ชั่วโมง ตอนนี้ผมเริ่มเดิน ที่ 1 1:23นะครับ จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศเป็นก้อนหินแบบนี้เลยนะครับ เกือบทุกที่เลยนะจะเป็นก้อนหิน ผ่านไป1นาที เหลืออีก380เมตร ไปกันต่อ แต่โซนนะครับก็จะมีพื้นที่ สำหรับโทร นะครับแจ้งขอความช่วยเหลือ ก็แสดงว่าตรงนี้ต้องมีสัญญาณ ที่อื่นไม่รู้แต่ว่าที่นี่มีสัญญาณ <laughs> การขึ้นเขาเนี่ยมัน เรื่อยๆนะถือว่าเป็น จุดชมวิวจุดที่แบบเดินได้เรื่อยๆ แต่ อากาศโคตรร้อน <laughs> เพราะว่าเดินตอนบ่ายด้วย แล้วก็มีแววว่า ตอนเย็นวันนี้ฝนน่าจะตกเพราะว่าร้อนอบอ้าวทั้งวันเลยวันนี้ ที่ ไอ้ถ้ำพยานครนะครับก็ ร้อนมากร้อนอบอ้าวมาก บอกเลย ฝนน่าจะตกแน่ตอนเย็น
เหลืออีก200 เมตรนะครับ ตอนนี้ เดินมา10 นาที ใกล้ถึงแล้ว ตรงนี้ก็ พ้นจากระยะ140 เมตรนะครับ ก็จะเป็นพื้นราบซะส่วนใหญ่นะครับ ไปเป็นทางแบบนี้เลยนะครับ ทางสบายแล้วตอนนี้ ไม่มีอะไรมาก อากาศโคตรร้อน อยากให้ดูวิวเนี่ย โคตรสวย อีกนิดนึงครับอีก70 เมตรก็ถึงยอดแล้ว นะครับเดี๋ยวเดินขึ้นไป ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินไป15 นาที เดินแบบชิวๆนะ เดินไปแล้วก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้หยุดพักนะ ก็คือเดินเรื่อยๆ อยู่ด้านบน ดีมากครับตรงนี้ ที่จุดชมวิวเขาแดงนะครับก็จะเห็นทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งที่เป็นอ่าวนะครับ เป็นทะเลนะครับ ฝั่งที่เป็นทิวเขานะครับ โคตรดีเลย ฝั่งนี้เป็นฝั่งภูเขา นี่ก็ฝั่งทะเล โคตรดี
พอยืนดูบรรยากาศไปเรื่อยก็เริ่มสงสัยนะว่าทำไมที่นี่ถึงไม่ค่อยมีชื่อเสียงเลยทั้งๆที่เป็นที่ที่สวยงามขนาดนี้ ซึ่งเอาจริงๆบรรยากาศที่นี่ผมบอกเลยว่าติดท็อปเลยนะ ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งผมชอบที่นี่มากเลย ซึ่งที่นี่ก็จะเป็นผาหินปูนนะครับหรือว่าภูเขาหินปูน ซึ่งจะค่อนข้างแหลมหน่อย ถ้าหากใครจะมาก็แนะนำว่าให้ใส่รองเท้าหุ้มส้นมาหรือรองเท้าผ้าใบมานะครับ และวิวที่คุณได้เห็นนะก็จะเป็นวิวของภูเขาหินปูน ซึ่งสวยมากจริงแนะนำเลยว่าสวยมาก เห็นทั้งฝั่งภูเขาและก็ฝั่งทะเลเลย ซึ่งเป็นที่ที่ผมแนะนำเลย ถ้าใครผ่านมาแถวประจวบก็อยากให้แวะมาดูเลย และมุมนี้นะก็เป็นมุมที่ผมชอบมากที่สุดนะครับในจุดวิวเขาแดงนะก็เป็นมุมของภูเขานะครับ ซึ่งจะได้วิวแบบ นาเกลือ ด้านหลังเป็นแบบ background ที่ดีมากเลย ผมชอบวิวนี้มากเลย และผมก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามคลิปนี้จนมาถึงตอนนี้นะ ก็ขอปิด คลิปด้วยวิวทิวทัศน์อันสวยงามของจุดชมวิวเขาแดงนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ บ๊ายบาย